เบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด สี่หนึ่งสี่
แปดแปดสี่หนึ่งสี่
เก้าแปดแปดสาม
เก้าแปดแปดสามเนาะโอเคครับเนาะ
ถ้าสัตว์ว่าเกิดเหตุเกิดไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้พี่พี่เป็นอย่างไร
คนไหนในการ
เป็น หันเหตุการณ์เนาะ
อเมริกัน
แม่นเพราะว่าเห็นที่ว่าแต่งเสร็จออกมาวิ่งนี่มันก็เปิดคนห้ามตัวนี้น้อง
อาวุธมีดพอหันได้ก็พอหันก็เป็นนะ
อืมอืม
มันต้องควงไหนมั้งก็
ที่ในบ้านแบบใจ
ตอนที่ผมมาหันตอนที่ฟังผมมาหัวนะผมหันรถไปนะผม ห้ามแล้วนะอันน้องมันมีสุดผมก็เลยถอยออกมาเลย
แต่ว่าครับคนตีผู้ต้องหานี่เขาจับกันอยู่
ผมจะ
เราห้ามเป็นรุ่นพี่เขาเนาะ
เป็นรุ่นน้องผม
เป็นน้องนะ
มาส่งมาส่ง
เป็นนายจ้างครับ
จ้าง มาส่ง
มานะผมนึกว่ามันตั้งอย่างนี้นะ
ใจที่แรกที่แรก มาเซ็ตนี่ว่าจะไปตั้งไปไปเหมือนกับตีตีกันนี่เนาะแต่นี่เขาแต่เขาหมูก็แหละเขาหมูตัว แล้วน้องมากดนี่ กดนี่เซ็ตเขาก็มาห้าม ห้ามเซ็ตเขาหันกำมือกันเลย
อืมหัน
สามสอง ยืนตรงนี้ยืนนั่งเลย
นี่ผมผมนี้
แล้วมีดแล้วมีดอันนั้นนั่นก็บหันมันความ
มาหัน
บหัน
อู้ผมพูดเรื่องพี่
ขับไล่กันมาครับว่าจะ
หน้ามันเสียงดังกันนะครับหน้าปากซอยแล้วผมก็วิ่งออกมาพอแล้วคนก็วิ่งวิ่งปะทะรถ ไอ้ขับมอเตอร์ไซค์ที่โดนโดนแตงนะครับ จะขับรถมาจน อะไรนั่นนะครับ น่าจะผมโมโหนะว่ากำมีดหรือกำยังนะครับ แล้วผมมันรถล้นตรงนี้ เสร็จแล้วผม ห้ามไปนี่นะห้ามห้ามคนนั่นนะ
มา มากระแตงเลย โดน
วิ่งวิ่งวิ่งตะปุ่นครับ
มันวิ่งหนีพวกนั้น
อืมเขาเขาวิ่งเขาวิ่งไล่กันทั้งปุ่นนะผมออกมาป้าพอดีครับผมรู้ว่าตอนตอนแตงเขาแตงกันตรงไหนทั้งปุ่นนะ น่าจะตรงปุ่นแต่แต่รถมาล้มตรงนี้
อ๋อ
แล้วผมมาห้าม มาห้ามแล้วน้องเขาวิ่งไปสุดตรงปุ่นเลย น้องคนที่โดนแตง